ให้มีการขยายตัว
เมื่อยไทยเพิ่น
หนึ่งสองสาม
รองรับการค้าชายแดนได้ดีขึ้น ซึ่งจุดนี้นะคะจะเป็นจุดเริ่มต้นตนเชื่อว่า
ได้อยากหัว
หนึ่งครั้ง
จะเป็นการค้าชายแดนระหว่าง
ถ่ายไปให้ป้า
ขึ้น
ไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดพะเยาจะดีขึ้นมา
จะลุ้นเบิ่งแหน่
สองครั
อีกหลายแสนล้านบาท้ค่ะพร้อมกับรับปากนะคะว่าจะทำให้เกิดขึ้น
ง ขึ้น สามครั้งขึ้น
สถานที่นะคะอย่างเป็นทางการ
สี่ครั้งขึ้น
ข่อยได้ตัดผมให้น่ะหน่อยเอ้ย
ห้าครั้ง
อืม
ขึ้น
ว่าดีแล้ว
ได้หยังก็ตัดกรรไกร
หกครั้งไหวอยู่บ่ ขึ้น
อีเบี้ยวที่ละซื้อกรรไกรมามันก็มาโปกหัวมันคือกันเด้
เจ็ด
อืม
มันถวดไปโลด
ขึ้น
ทรงอิหยังล่ะเพิ่นว่าสกิดเฮ็ดอิหยังสักอิหยังล่ะเฮ็ดนี่ล่ะเพิ่น
แปด ขึ้น
ตัดเอง หัวโปก
เก้า
นั่นล่ะมันจั่งสำบาย
เออ บัดตานี้ยามผมมันตั้งขึ้นมาที่มันงอก
ไหวเนาะ ไหว ปกติหาเทื่อค่ะเดี๋ยวไปได้ 10เทื่อเก่งขึ้นตัวล่ะ
อยากหัวอยากหัวอีหลีเด้อหน่อย
ปกติมันอยู่ได้หาเทื่อ
อืม
ยกขาขึ้นค่ะ
เอายกขาเบิ่งบัดนี้เอาขาเอา
ยกขาไม่ใหญ่
ค่ะ
ขา
เออ
ค้างไว้นะหนึ่งสองสาม
เอามือเหยียดดีๆที่หลังคือเพิ่นบอกมือเหยียดคือหมอเพิ่นสอนนั่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10เอาลง ข้างเดียวนะคะข้างนั้นแหละอีก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยามมื้อเช้าเราไปเฮ็ดของเราอยู่นั่นล่ะ
สี่ขึ้นค่ะข้างเดียวนี่แหละ เอาข้างเดียวก่อน ข้างเดียวนี่แหละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10เอาอีกนะข้างเดียว ขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไป โรงพยาบาล หมอ
อีกเทื่อนึงอีกเทื่อนึง
วัสราบุตรบ่แล้วว่าอาเฮียแล้วว่า
ขึ้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้า
คือสีสันขึ้นดีกว่าเก่าแล้วว่าน่ะ
รู้สึกเมื่อยบ่ขานี่
อืม
สีสันดีขึ้นกว่าเก่า
เมื่อยเมื่อยเมื่อยก็ยกแขนไหมบ่
หน้าตาเลาสดใส
เอาข้างนี้บ่นี่เอาหาข้างกับพ่อเด้อข้างละ10วินะขึ้น
เออ เราสดใส
ขาวโอ๊ะปั๊วบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ
ขี้ข้านขี้ข้านอาบน้ำ ข้อย่ต้องไปยองหัวให้เด้
ง ขึ้น
เพราะซั่นมันสิหัวดำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสอง ขึ้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสาม
โทษเด้อแต่ก่อนตีนมันสิเบิ่งได้ดำดำ
อืม
ขึ้น
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไอ้นางนี่โทรซื้อด่างทับทิมมาให้
เออ
แปดเก้าสิบสี่อีกครั้งหนึ่ง
มาแช่น้ำร้อนน้ำอุ่นน่ะนะหน่อย
ขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บัดตานี้ถูแห้งก็บ่ได้แล้วว่าเราย้านเลือดออก
เมื่อยบ่
มันจะกามบ่
อืมเมื่อยเหรอ
อยากจะไปหยังย้านเลือดออกหมอว่าอย่าให้เลือดออกเด้
มาข้างหน้า มาซ้าย ตรงมาขวา
หมอเลือดออกแล้วก็ตายเด้
หนึ่งรอบซ้าย ขวา สองรอบ ซ้าย
คันแน่เราบ่ค่อยกินข้าว
ขวา
อีเดียวว่า
สามรอบซ้าย
มันสิมีเงินซื้อน มกินแต่นมหลาย
ขวา
นมมันมีหยังของงาดำน่ะ
สี่รอบ ซ้าย
ทั้งคือกินเปลืองแท้เขาว่า
ขวา ห้ารอบพอแล้ว
ฮะ
เหนื่อยไหม
กะบ่ล่ะหวานน้อยๆก็ผู้เฒ่ากิน
เหนื่อยอยู่เหนื่อยพ่อเนาะ
ห้านสาหร่ายน่ะนาง
บ่ต้องเอาหลาย
อันเรากินแต่งาดำ
ไปเย เขาจะได้เดินได้แข็งแรง
อายุเรา 90กว่า 96
สร้างเอ็นร้อยหวายเอ็นร้อยหวายพาเขาเดินแข็งแรง
97 อีพยาบาลมารักษาเด้
นมจืดบ่หรือนม
ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องนับเอาจนเมื่อย
ก็บ่จืดปานใดดอกเนาะ
เอ็นร้อยหวายพามันเดินดีด้วยจากกลุ่ม4กลายเป็นกลุ่ม3ไม่ใช่กลุ่ม2หมอวินิจฉัยแล้วต้องออกจากกลุ่ม2เพราะมันดีขึ้น
โทรศัพท์
ค่ะ ไป